สำหรับ pattern ของหมวกใบนี้ แม่นาราต้องการให้ตัวงานออกมานะคะ คล้ายๆกับงาน knitting สวมใส่สบาย ไม่ร้อนจนเกินไป แล้วก็ใช้กับหน้าหนาวหรือว่าจะใช้กับเป็นหมวกแฟชั่นก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูความต่างของเนื้องานนะคะ อย่างตัวนี้เห็นไหมคะ เขาจะมีความนุ่มสบายนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นงานมันก็จะแข็ง แต่ว่าตัวนี้มันก็จะเหมาะกับงานที่ต้องการแบบเป็นความเป็นทรง ความเป็นรูปร่างนะคะ อย่างเช่นหมวก bucket หรือหมวกที่ต้องมีปีกอะค่ะ เรามาดูตั้งแต่วิธีการเลือกไหมเลยนะคะเพื่อนๆอย่างเราจะเลือกใช้เป็นไหมที่มีส่วนผสมของอะคริลิกนะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้ตัวงานมันนุ่มขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอะคริลิก 100% หรือว่าถ้าเราหายากจริงๆ เราก็อาจจะใช้เป็นไหม cotton milk ก็ได้ค่ะ เทคนิคที่ 2 ก็คือวิธีการเลือกไหมกับเลือกเข็มนะคะ ก็คือตัวเข็มจะต้องใหญ่กว่าไหมนะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดไหมของเรา 2.5 เราก็จะใช้เข็ม 3 มิลลิเมตรนะคะ ประมาณ 0.5 ถึง 0.8 มิลลิเมตรนะคะ ขนาดที่แตกต่างกันอันดับแรกนะคะ ให้เราทำเป็น Magic Ring หรือ Magic Circle ค่ะ ทำการล็อกนะคะด้วยโซ่ค่ะ ถักโซ่ไป 3 ตรงนี้เราจะไม่นับนะคะ พันหัวเข็ม ถัก double crochet หรือพอ1คอ ทั้งหมด 14 หลักนะคะ เราขอใช้สัญลักษณ์ว่าตัว F นะคะ ถักไป 14F ถ้าเรารวมโซ่ด้วยนะคะจะเป็น15หลักค่ะแต่ถ้าไม่รวมโซ่ก็จะเป็น14เดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมปิดนะคะ เราจะไม่เชื่อมตรงโซ่ค่ะเราจะข้ามมาที่ double crochet หลักแรกนะคะหลักที่1ตรงนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นโซ่3ตอนที่เราขึ้นงานนะคะ การถักโซ่คั่นตรงนี้เพื่อต้องการไม่ให้มันเป็นช่องว่างนะคะ จบแถวที่1 14หลักค่ะ ต่อไปแถวที่2ให้ถักโซ่ขึ้นไป2ค่ะแบบนี้นะคะ เราจะทำการถัก two single crochet ซึ่งก็คือการถัก F 2ครั้งในหลักเดียวกัน อันนี้ครั้งที่1เราจะถัก double crochet หรือ F นะคะ2ครั้ง เราก็จะได้ two double crochet หรือ เราขอใช้ว่า V ถักแบบนี้นะคะทั้งหมด14เซต แทงทะลุผ่านเลยค่ะ ทุกหลักถักเหมือนกันเลย จนครบ1รอบนะคะ หลักสุดท้ายค่ะ จริงๆถ้าเรานับดูนะคะก็จะได้28หลักค่ะไม่รวมโซ่นะคะ ทีนี้ตอนที่เราเชื่อมปิดงานเราก็จะแทงไปที่ double crochet หลักแรกเหมือนเดิมนะคะ โซ่2เพียงแค่คั่นไม่ให้มันเป็นช่องว่างค่ะ จบแถวที่2ทีนี้ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะทำการเก็บให้เรียบร้อยดึงนิดนึง ต่อมาแถวที่3ถักโซ่2ค่ะ หลักแรกให้เราถัก double crochet หรือ F นะคะ หลักถัดมา เราก็จะถัก two double crochet Two double crochet ก็คือการถัก2ครั้งในหลักเดิมนะคะ แบบนี้ หรือเราเรียกว่า V ก็จะเป็น F V ถักแบบนี้นะคะ 14 เซตค่ะ วนไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนจบแถว หลักสุดท้ายจบที่การถัก V ค่ะ เชื่อมปิดงานที่ double crochet หลักแรกนะคะ จำนวนหลักในแต่ละแถวจะขึ้นตรงหน้าจอให้ค่ะ ต่อไปแถวที่ 4 ถักโซ่ขึ้นมา 2 เหมือนเดิม แล้วก็ถัก F นะคะ หรือ double crochet 1 2 ถักไป 2 หลัก แล้วก็ถัก V V ก็คือการถัก 2 ครั้งในหลักเดียวกัน ก็จะได้แล้วนะคะ 1 เซต หลังจากนั้นเราก็จะถักแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆ จะต้องได้ทั้งหมด 14 เซตนะคะ เซตที่ 2 แถวที่ 5 ค่ะ ถักโซ่ขึ้นไป 2 เหมือนเดิม แล้วก็ถัก F นะคะ ถักไป 3 หรือ Double Crochet นะคะ 2 อันนี้ก็ได้ 3 หลักแล้วนะคะ ต่อมาถัก V เราก็จะได้ 3F สลับกับ V ถักแบบนี้ 14 เซตนะคะ 1 2 3 แล้วก็ถัก V ถักแบบนี้วนไปเรื่อยๆเลยค่ะ จบที่การถัก V เหมือนเดิมค่ะ เชื่อมไปที่ double crochet หลักแรก จบแถวที่ 5 นะคะ แถวที่ 6 ถักโซ่ไป 2 ค่ะ เราก็ทำการถัก double crochet นะคะ ไป 4 1 2 3 4 อันนี้ก็ถักครบ 4 แล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ถัก V V ก็คือ two single crochet ค่ะ เป็นการถัก F หรือ double crochet 2 ครั้งในหลักเดียวกัน
ถักแบบนี้นะคะ 14 เซตค่ะ 1 2 3 4 แล้วก็ถัก V หรือ 2 double crochet
แถวที่ 6 จะอยู่ที่ประมาณ 5.5 เซนติเมตรนะคะ แถวที่ 7 จะเป็นการถัก double crochet ทุกหลักไม่มีการเพิ่มนะคะ ถักวนจนครบ 1 รอบค่ะ แถวที่ 8 จะเป็นการถัก double crochet 5 หลักนะคะ สลับกับการถัก two single crochet หรือ 5F สลับกับ V ทั้งหมด 14 เซตค่ะ ตัวหมวกจะเริ่มโค้งแล้วนะคะ แถวที่ 9 double crochet ทุกหลักนะคะ ถักวนไปเลยค่ะ 1 รอบ แถวที่ 10 จะเป็นการถัก 6F นะคะ 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ถัก V เราจะถักแบบนี้นะคะ ทั้งหมด 14 เซตค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการขยายครั้งสุดท้ายนะคะ ตอนนี้เราก็จบแถวที่ 10 แล้วนะคะ หลักสุดท้ายก็จบที่การถัก V ตัวหมวกก็จะโค้ง อันนี้จะสาธิตวิธีการต่อไหมนะคะ เราก็จะใช้ไหมอันใหม่ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงตรงนี้ค่ะ ตรงนี้จะผูกหรือไม่ผูกก็ได้นะคะ ถ้าไหมเส้นใหญ่ไม่ผูกก็ได้ค่ะ มันจะเห็นปม แต่ถ้าเกิดไหมเส้นเล็กก็ผูกไปเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็แถวที่ 10 นะคะ จบการขยาย แล้วก็แถวที่ 11 12 13 14 15 16 17 18 นะคะ ก็จะเป็นการถัก X วนรอบนะคะ ตั้งแต่แถวนี้เลย ถักไปทั้งหมด 8 แถวนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาวัดความสูงกันดูนิดนึง ถ้าเราวัดจากด้านบนลงมานะคะ ความสูงจะอยู่ที่ประมาณ 15.5 เซนติเมตรค่ะ สำหรับใครที่ศีรษะใหญ่ก็อาจจะเพิ่มขนาดความสูงไปได้จนถึง 16.5 นะคะ 16 16.5 ประมาณนี้ค่ะ แต่ไม่ควรเกิน 16.5 นะคะ เพราะว่ามันจะลึกจนเกินไปค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนสีใหม่นะคะ เราจะพลิกด้านนี้ค่ะ เราก็จะถักไปโซ่3นะคะ แทงลงไปตามช่องเหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้ก็เป็นการถัก F หรือ Double
Crochet วนรอบไม่มีการเพิ่มเหมือนเดิมเลยนะคะ ระหว่างที่ถักเราก็จะเก็บไหมไปด้วยค่ะ แบบนี้นะคะ
เราจะพับขึ้นแบบนี้นะคะ เราก็เลยต้องถักแบบนี้ค่ะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ ตรงนี้นะคะเมื่อกี้เราลืม เราก็จะถักเข้าไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่มันจะได้ไม่เป็นช่องว่างค่ะ แล้วเวลาเชื่อมปิดให้เราเชื่อมปิดไปที่หลักแรกนะคะ ถักโซ่ขึ้นไป2นะคะ แล้วก็ทำการถักไปที่หลักแรกอีกครั้งหนึ่งค่ะ โซ่2หลักตรงนี้จะเป็นแค่ตัวปิดไม่ให้งานมันเป็นช่องเท่านั้นเองนะคะ ถักไปจนได้ความยาวตามที่เราต้องการนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราจะทำการเชื่อมเพื่อปิดงานนะคะ เพื่อนๆคะเนื่องจากว่าลายที่เราถักเนี่ยมันเป็นลาย double crochet นะคะ ซึ่งตัวของมันเนี่ยมันจะไม่ได้แน่นมาก ดังนั้นนะคะเราจะใช้วิธีการถักแบบลอดห่วงนะคะ หรือ slip stitch นะคะ ทุกหลักเพื่อให้ตัวของเขาเนี่ยตัวตรงเนี้ยมันไม่ย้วย แล้วก็มีความ เขาเรียกว่าเหมือนกับมันจะแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ เวลาใช้งานไปนานๆนะคะ ถ้าเราไม่ถักมันอาจจะย้วยได้ค่ะในอนาคต หลังจากที่ผ่านการซักนะคะ ตรงนี้ใครอยากจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นก็ได้นะคะ หลังจากที่เราถักลอดห่วงนะคะ หรือแบบเดินเส้นตรงนี้เนี่ย สังเกตนะคะตัวของงานเนี่ยมันจะมีความแน่นมากขึ้นค่ะ อันนี้เราไม่ได้ถักนะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ ถ้าเกิดซักไปนานๆเนี่ยอาจจะย้วยได้นะคะตรงนี้